วันนี้พี่ ONAMO เนี่ยจะปลอมตัวเป็นผู้หญิงไปแกล้งเพื่อนพี่ ONAMO ก็คือพี่ก๊อตซิลนั่นเองนะครับไอ้ก๊อตมึงทำอะไรเนี่ย
จะลง stream ได้ดิเพื่อนแต่ว่าจะหาอะไรเล่นเนี่ยสักเกมหนึ่งก่อนลง
ไม่มันมีน้องผู้หญิงคนนึงอ่ะเขาโดมาเขาขอ test อ่ะไม่ว่าง test อะเดี๋ยวเพื่อนฝาก test ได้ไหมอ่ะ
ได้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 ว่างว่างแต่คนนี้ซวยนะมาเทกับผมอะซวยจัด
ว่างไหมอ่ะ แต่ว่าย้ายเขาได้ถึงห้าศูนย์นะเพื่อน
ได้ได้ได้รอเจ็ดศูนย์เลยเพื่อน
โอเคเพื่อนแกล้งก่อนก็ด้วย
พี่โอซวยอะ โอเอาเอาคนมาเทกับผมอะมา
เนียนๆเขาดูเนียนๆ
บัตรดีเซิร์ตปัดซ้ายมาแดง
อุ้ย
พันไปพันไปมาปัดขวามา แดง โอ้ น้องยังออกไอ้บอลไม่เป็นเลยอะครับน้องเล่นอะไรเป็นไหมเนี่ย
ดูมันพูดดิอ่ะเราแกล้งหลุดกันนะเราแกล้งหลุด
เอาเติมเน็ตเถอะ ดูอะอย่างมึนอะตัวละครเนี่ยอันนี้คือหลุดหลุดก็ไม่หลุดมีฝีมือ
แดง แดง แดง
ยังไม่ไอ้วอไม่ติดมา อยากวัดวุฒิกับพี่เหรอน้อง อุ้ย แม่งกระสุนหมดอีกแล้ว
มาด้วยเพื่อน
รีไม่ทันเว้ย
โอ้
มาดิ
โหผมโดนว่ะคนนู้นผมโดน ว่าง เงียบ
เอาซ้ายมาเด็ก
ว่าง
วะ อยู่ไหนวะ ฮะ โอ้โหดูมันเล่นอ่ะโอ้โห หลุดเหรอเอา เอาเอา โอ้โห ไว้โอกาสหนึ่ง สอง สาม ได้